ข้างเคียงแล้วเช่นบวมเหนื่อยหายใจไม่ออกบางทีมันต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงการที่ทานอะไรก็ตามแล้วเห็นผลลัพธ์เร็วมันทำให้คุณมีกำลังใจถูกไหมใครยังไม่ด่วนคุมอาหารไปก่อนแต่ถ้าเกิดใครชอบความเร่งด่วนก็จัดทางนี้นะคะคุมด้วยเร่งด้วยก็มีแต่ดีกับดี อายุเยอะร่างกายอาจจะต้องการอะไรฟื้นฟูข้อมูลก็เยอะไปหมดไม่รู้จะกินอะไรดีนะคะแต่อยากเริ่มดูแลตัวเองจากประสบการณ์ในการดูแลผู้ที่ไตเสื่อมนะคะแล้วก็พบว่าคนที่ไม่มีเวลาในการที่จะดูแลตัวเองเยอะนะคะกินข้าวนอกบ้านแล้วก็คนที่มีอาการกลุ่มของการข้างเคียงแล้วเช่นบวมเหนื่อยหายใจไม่ออกคุมอาหารไปแล้วแต่มันยังไม่โอเครู้สึกว่าเป้าหมายเราอยากไปขึ้นกว่านี้อีกอะแต่ว่าเซลล์มันอาจจะไปไม่ถึงเราอาจจะต้องมีตัวบูสต์ช่วยนิดนึงนะคะก็มีตัวสารอาหารที่เข้าไปช่วยในเรื่องของดูแลทั้งระบบเลยระบบหลอดเลือดเล็กหลอดเลือดใหญ่ในไตในหัวใจครบทั้งวงจรรวมถึงไขมันความดันด้วยนะคะเป็นสารอาหารในรูปแบบเจลนะคะซึ่งข้อดีก็คือทานง่ายดูดซึมไวใช้ได้ผลทำให้หลายๆท่านเห็นผลลัพธ์เร็วและมีกำลังใจ ทุกท่านการที่ทานอะไรก็ตามแล้วเห็นผลลัพธ์เร็วมันทำให้คุณมีกำลังใจถูกไหมใครยังไม่ด่วนคุมอาหารไปก่อนแต่ถ้าเกิดใครชอบความเร่งด่วนนะคะแบบขึ้นทางด่วนก็จัดทางนี้นะคะคุมด้วยเร่งด้วยก็มีแต่ดีกับดีสีเขียวเนี่ยนะคะอูมิ2นะคะแล้วก็ hrt 1ลินจะแนะนำส่วนบุคคลแต่ว่าโปรแกรมที่ทานเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แต่ละคนจะลินจะแนะนำให้เหมาะกับแต่ละคนที่แตกต่างกันนะคะถ้าใครสนใจแบบทางด่วนเป็นโปรแกรมฟื้นระบบทั้งร่างกายดีกว่านะคะให้ทั้งไตคุณดีขึ้นค่าไตคุณดีขึ้นแล้วก็อาการปัสสาวะเป็นฟองเหนื่อยเพลียนะคะพวกนี้ฟื้นตัวไวขึ้นนะคะอย่างเงี้ย นะคะ ก็เป็นในรูปแบบเจลข้อดีก็คือดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยร่างกายเอาไปหยิบใช้ได้เลยไม่ต้องผ่านระบบการย่อยให้มันเสียเวลาแล้วยิ่งคนที่สูงวัยเราก็รู้อยู่แล้วโหแค่กินเนื้อสัตว์ไปเยอะๆเนี่ยเรายังย่อยไม่ได้เลยนึกออกไหมคะแล้วเราจะไปกินแบบที่มันเป็นเม็ดมันก็ย่อยยากอีกมันใช้เวลาย่อยสิ่งที่กินมันดีไหมมันดีแต่บางอย่างเนี่ยร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะไม่ดีเอง <laughs> ก็คือใช้ไม่ได้ดังนั้นแบบที่เป็นเม็ดๆบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยกินน้ำน้อยย่อยไม่ได้นะคะทางอเมริกานะคะก็วิจัยนะคะ develop พัฒนา research นะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นมาให้เป็นในรูปแบบเจลนะคะเด็ดดูดง่ายดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเห็นผลไวกำลังใจก็มาทำให้การฟื้นฟูร่างกายเนี่ยมันดีขึ้นเป็น step step ค่าไตอยู่ประมาณ 40 ขึ้นเป็น 55 60 แต่ใช้เวลานะคะแต่ละคนใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับอายุและความเสื่อมของคุณที่มีเบื้องต้นด้วยแต่โดยส่วนใหญ่ดีขึ้นได้นะคะเบาหวานลงไตกินได้ ไขมันลงไตกินได้นะคะ ใครที่เป็นไตเสื่อมเป็นโรคชุดครบเลยนะคะ ก็คือ3พี่น้องเบาหวานไขมันความดันหัวใจอะไรแบบนี้ทานได้หมดนะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มของความดันไขมันมากๆนะคะ ตัวนี้ถ้าเรากินเจ้านี่ต่อเนื่องสักสมมุติ 8 เดือนหรือ 1 ปีหรือ 2 ปี เพราะค่าเลือดคุณดีมาก ดีจนคุณหมอไม่กล้าให้ยาทุกคนคิดภาพสิ โอ้โหวันนั้นไตจะแบบอ้ายดีใจขนาดไหนถูกไหมคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีผลตีรวนต่อกันนะคะ จึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มหันมาดูแลตัวเองนะคะอ่ะใครอยากสายเร่งด่วนนะคะ มาอันนี้เลยนะคะ ก็ใครอยากได้ราคาโปรโมชั่นทักมานะคะว่าสนใจโปรโมชั่น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่สุขภาพดี กดติดตามช่องรินไว้นะคะ แล้วมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้รินขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม